ทางออก อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว อยู่ที่นี่ตลอดไป คำขอร้องของอาสเตอร์ อาสเตอร์นี่คือพี่เลี้ยงเด็กเหรอ พี่เลี้ยงเด็กลงที่ตามบันทึกป่ะ น่าจะใช่นะ ตอนนี้เราลงมาแล้วนะครับผม หวังว่าจะถึงชั้นหนึ่งนะ เย้อ่ะ เดี๋ยวนะ นี่คือย้อนเหรอ หรือยังไง อุ้ย เป็นเพลงด้วยอ่ะ หยุด หยุดก่อน หยุดเล่นก่อน น้อง อุ้ย ตรงนี้มีกุญแจเพื่อนๆ จำไว้ก่อนนะ นี่ อุ้ย เหมือนห้องจะสลับกันนะ ห้องน้ำอยู่ทางนี้ เฮ้ แล้วข้างในมีกุญแจอีก โอเค ไปเลย ไปเลย ทำเราแสบดีนัก เฮ้เฮ้วู้ฮู้ เรียบร้อย มีที่โยนบาสอีกปะไม่มีเนาะ ไป เดี๋ยวพาพาน้องไปนั่งนี้ก่อน อ่า หยิบขวดจากตู้เย็นนะครับผม มีกุญแจเพียบเลยอ่ะ อืม แต่ไม่มีน้องแมวสักตัวเลย กุญแจมีเพียบเลย มา ตู้เย็นอยู่นี่ เหมือนจะจำสลับกันอีกแล้วนะ ตรงนี้ มีอะไรไหม เดี๋ยวผมขอเปิดก่อน เผื่อมีแมวสักตัวเนาะ มีไหมมีไหม ไม่มีด้วย เดี๋ยวนะ ผมมีความคิดดีๆ คือถ้าน้องไม่เป็นอะไร แต่เพื่อนๆอย่าลอกเลียนแบบนะ ฮ่าฮ่าอุ้ย ตกใจ น้อง น้องไฟไฟอะไรขนาดนั้น ปิดเลย อุ้ย น้องตา ตาเปลี่ยนสีอีกแล้ว ฟูฮู้ เหมือนน้องจะชอบนะ ไป เปิดกัน อืมเปิดนม มาเลย โอ้ย ไส้ตรงอะไรขนาดนั้น <laughs> ไป เปลี่ยนผ้าอ้อม อืม มาเลยผ้าอ้อม <gasps> หายไปไหนอีกแล้ว อ้าว ตกใจอะไรกันพี่เลี้ยง แต่ก็แค่คานมาดูทีวีเฉยๆ ระหว่างรอหยิบผ้าอ้อมไง โอ้ โอเค โอเค เอาไปเลย อุ้ย เออ อะไรอะ เออ เดี๋ยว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 วนลูปเหรอ วนลูปเหรอ อะไรเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ผมเพิ่งหยิบขวดออกมาจากตู้เย็นไม่ใช่เหรอ น้อง เอาแล้วพาไปเปลี่ยนผ้าอ้อมอีก เฮ้ยนี่มันเดจาวูนี่นะ แล้วก็หาย นั่นไง มาอยู่โซฟา ไม่ใช่แล้ว
Oh no!
อะไรกันเนี่ย อะไรกันน่ะ เออน้องอยู่งั้นแหละขอไปสำรวจข้างบนก่อน นี่ไง กระต่าย กระต่ายกระต่ายอ๋อนี่ล็อกต้องใช้กุญแจหัวใจ สีชมพู กุญแจหัวใจสีชมพูน้องยังอยู่ที่เดิมมะเนี่ย โอเคยังอยู่ที่เดิมนี่ไงกุญแจหัวใจสีชมพูอยู่นี่เอง โอเค ไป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 กันไปกันไปกัน น้องอยู่งั้นไปก่อนนะ อือ ไปโอ้ออกมาแล้ว ฮะ ป้อนหาน้องไม่สำเร็จ มันคงสำเร็จอยู่แหละ อุ้ย ไปแล้ว เออเขาคือคนเหนื่อยใครใครกันที่เหนื่อยแกหรือฉันแกหรือฉันกันที่เหนื่อย มองซ้ายมองขวาน่าจะล็อกหมด น่าจะล็อกหมดไป พาน้องไปด้วย ไปไปไปก็ไปด้วยกันนี่แหละไป มาเลย อืออันนี้ล็อกอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไปก่อนถือไปก่อน <laughs> โอ้ยแกทำอะไรเนี่ยเจ้าพี่เลี้ยงสายไปสายมาอยู่นั่นแหละฉันมือหนัวเออขอโทษได้ปะล่ะพอดีว่ามือเราไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่กลับมาที่ห้องแล้ว อุ้ย เอาไปเลย เรียบร้อยอยู่ตรงนี้ไปนะ เก็บแมวก่อน อย่าไปไหนนะ อือ โอ้ โอ้ เฮ้ย วนลูปอีกแล้ว
Oh no!
อะไรกันครับ ถ้าเกิดเราไม่หยิบน้องอะจะเป็นยังไง
ใจ ตัวเอง
อ๋อน้องก็จะโผล่ <laughs> คือสรุปแล้วก็ต้องหยิบสินะโอเค ต้องหยิบแหละจะเล่นแหละเนาะ อยากจะเล่นแหละคนมันเหงาอะเนาะ ไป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  มาเลยมาเลย เรากลับมาห้องเดิมอีกแล้ว ห้องเดิมด้วย อือ แล้วก็มาวนลูปเหมือนเดิม แล้วอะไรอ่ะ กระต่ายหยิบน้อง แล้วยังไงต่ออ่ะ ต้องเดินมาเหมือนเดิมเหรอ แล้วเดินเดินเหมือนเดิมมันก็เป็นวนลูปไปดิใช่ไหม แล้ววิ่งไม่ได้ด้วยนะเกมนี้ <laughs> โอ้ นี่ไง อ๋อแต่ว่ารอบนี้ห้ามตั้งนะครับผมพาน้องไปด้วย อ้าว อุ้ยเปลี่ยนใหม่แล้ว คุณรู้สึกง่วง ไม่มีอะไรสำเร็จสักอย่าง อันนี้คืออะไร คุณรู้สึกง่วง เออ เออ อุ๊ย นี่เลยถอยหลังเอออย่าไปดูอย่าไปดู อย่า โอ้ โอ้ตกใจ เออ อย่าไปดูมันอย่าไปดูมันอย่าอย่าไปดูทีวีถ้าดูทีวีแล้วจะง่วง ไปแล้วไปแล้ว เออ เฮ้ย เออไม่ดูหรอกไม่ดูหรอกจ้างไงเราก็ไม่ดู ไปแล้ว ป้าโอ้โอ้โห โอ้ยนิดนึงก็เอานิดนึงก็เอาโอ้ย เฮ้ยไปแล้วไปดีกว่า เออดูทีวีไม่สำเร็จ โอเค พาน้องไปนอนอีกครั้งหนึ่งเขาเป็นคนที่เหนื่อยมากๆอุ้ยโกรธแล้วอะ น้องโกรธแล้วอะบัลลังก์นั่งได้ไหมเนี่ยไม่ได้ด้วย เฮ้ยผมว่าห้องเริ่มมืดลงเรื่อยๆแล้วนะ มืดลงเรื่อยๆเลยอะคืออะไรกัน แล้ว โอ้ยอ้า อ้า อ้า เฮ้ย อะไรกันเนี่ย โอเคมาถึงสุดทางแล้ว ได้ยินเสียงบทสวดอีกแล้วเพื่อนๆ อุ้ยลูกตาทั้งนั้นเลยอ่ะ เออ โอโอเคเชื่อมกัน ไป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  เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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 
ใจ
โอ้
ตัวเอง
ตกใจ หยิบมาเลย ไป อุ้ย ร้านอะไรเนี่ย มีแมวด้วยเอามาเลยครับผม ต้องต้องต้องวางปะวางปะ เออ
ใจ ตัวเอง
ตัวเล็กไร้อันตรายหากไม่ป้อนอาหารหูตั้ง ตาฉายไปด้วยความกลัวหลบหนีลำด้วยลำพังอะไรเนี่ยอ่านไม่ทัน อ่านไม่ทัน คืออะไรอ่ะนี่คือเฟลเหรอ ต้องแบบว่าเดินไปเรื่อยๆ แล้วจะมี jump scare เกิดขึ้นเออเรียบร้อยเฮ้อเฮ้อเราไม่กลัวหรอกรอบนี้ เพราะว่าเราเคยผ่านมาแล้วเฮ้ย ไปแล้ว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  อืมเปิดประตูไป ไป มาเลยมาเลยมาเลยไม่มีอะไรทำเรากลัวได้หรอกตอนนี้ เออเป็นไง นี่ ไปนะไม่สนละเราไม่สนน้องละอยู่งั้นแหละ อยู่งั้นแหละ อ๋อหรือว่าหยิบน้องโยนลงไปใช่ น่าจะใช่ น้องน้องน้องมานี่เลยอือ นายไม่ยอม ไม่ยอมนอนใช่ไหม ถ้านายโอ๊ยอะไรอะถ้านายไม่ยอมนอนไปเลย วู้ เฮ้ย เฮ้ยผมทำถูกอ่ะสุดยอด กลัว อืมเป็นใครใครก็กลัวแหละจังหวะนี้เป็นโบโบก็กลัว อ่อนแอ อุ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย เปิด ตรงนี้ล็อกหมดเลย ไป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  ไปกันอย่าโผล่มาได้ตัวนะ เฮ้ยมันคือตัวอะไรตุ๊กตาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ โอ้ เออไปแล้ว ซ้ายหรือขวาดีซ้ายไม่ใช่ขวาเออไป เออ อ่ะ โอ้ยโอ้ยมือเห็นข้างล่างไง ไม่เป็นไรมาแล้วกันมา มาเลย คือมาเลยเราจำทางได้แล้วจำทางได้แล้ว ไปแล้วเฮ้ย สุดยอดเลยอุ้ยอะไรอ่ะ นี่คือตัวโอ้ย น้อง น้องมาไงอ่ะ <laughs> หยิบบล็อกอ่ะให้ อ่ะพี่ให้พี่ให้น้องเลยอ่ะพี่ให้ <laughs> เออน้องจะเอารถไฟใช่ไหมอุ้ยอะไรอ่ะอย่าจากไปเลย วิญญาณที่ติดอยู่ตรงร่างน้องสีเหลืองเป็นอิสระแล้วเฮ้ยวิญญาณอะไรอ่ะ วิญญาณอะไรวะ เออ มีลูกศรด้วย ลูกศรแปลว่าโคตรเชื้อเชิญโคตรเชื้อเชิญไปแล้วไปแล้ววู้ โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเลย เอออุ้ย เปิดก่อน ไป เออ โอ้ยหลบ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 ไม่ดีหลบไม่ดี โอ้ยโอ้โหโอ้โอ้ โอ้ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้ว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 ไป วู้ฮู้ เย้ วิ่งสิเจ้ากระต่ายน้อยเจ้าไม่ใช่คนเดียวมันจะมีอีกมากมาย โอ้ มีอีกเหรอ อะไรอะ ข้ามฝั่ง ในดินแดนห่างไกล เข้าสู่อพาร์ตเมนต์ เออเมื่อกี้ใช่เจ้าแมวไหม เมื่อกี้เห็นเดินผ่านอะ อุ้ยอุ้ยอะไรอะ ตามแมวสีดำไป เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแมวสีดำไปไหนอะ แมวสีดำ ไม่อยู่ด้วยนะไปไหนเนี่ยไปไหนก่อน โล ล็อก ล็อก ก็ทางเดียวเลยเนาะ เออ วันนี้ใช่ไหม โอ้
มาดูนี่สิเจ้ามนุษย์ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูอะไรสนุกสนุก
พาไปดูอะไรไม่ไปได้ปะล่ะ ตรงนี้ส่องแสงเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเหมือนจะส่องสว่างชัดขึ้นนะ เจ้าแมว เจ้าพาไปดูอะไรกัน
ก็ดูเองสิ
เฮ้อ เจ้าแมวไปอยู่ในนั้นได้ไง นี่คือรูปภาพสมบูรณ์เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ไป ไม่นะ นี่เราเข้ามาอยู่ในรูปภาพเหรอ เออ เจ้าแมว มึงกำลังหลับเลย กำลังนอนกรนเลยนะเอ้ย เออ ผมโอ้ผมผมเดินไปได้โอเค เออ เอา what จบแค่นี้เหรอ <laughs> โอเค โอ้ยเอาซะอยากตามต่ออีกเลยอ่ะเพื่อนๆโอ้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู